ครับ
มาต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะคะล่าสุดมีความคืบหน้านะในคดีการฟ้องร้องฟ้องหย่ากันเนี่ยนะคะระหว่างหวังลี่หงแล้วก็แฟนสาวของเขานะหลี่จิงเล่ยค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมีกระแสตีกลับฝ่ายหญิงนะคะถือได้ว่าน่าตกใจไม่น้อยค่ะที่ล่าสุดนะคะสื่อบันเทิงจีนมีการเผยภาพเอกสารของศาลสูงนิวยอร์กเกี่ยวกับสิทธิการเป็นผู้ปกครองที่มีต่อทายาททั้งสามของหวังลี่หงนะคะหรือว่า Wang Lee Hom ดาราศิลปินจีนคนดังวัย สี่สิบหก ปีกับหลี่จิงเล่ยค่ะอดีตภรรยารุ่นน้องนะคะลูกครึ่งญี่ปุ่นไต้หวันก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหดราม่าหนักมากนะคะเนื่องจากว่าในเอกสารเนี่ยชี้ว่าฝ่ายหญิงนั้นมีความผิดฐานไม่เคารพศาลด้วยการไม่ยอมมอบหลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวหาที่เธอเนี่ยระบุว่าหวังลี่หงนะคะมีพฤติกรรมมากรักคบซ้อนนอกเหนือจากเรื่องที่เธอเนี่ยเคยแฉว่าเขาชอบซื้อบริการแล้วก็มีพฤติกรรมบูลลี่ซึ่งทำร้ายความรู้สึกเธอมาตลอดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตงงไม่น้อยค่ะเพราะว่าประเด็นเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องมากรักแล้วก็ Friend with Benefit เนี่ยนะคะ หรือว่าเพื่อนที่ขึ้นเตียงด้วยกันของหวังลี่หงนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยก่อนหน้านี้โพสต์แฉร่ายาวเลยเกือบสิบหน้าติดต่อกันสองครั้งนะคะพร้อมกับย้ำว่าไม่กลัวว่าสาวมือที่สามคนไหนจะฟ้องเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนอยู่ในมือแต่แล้วเนี่ยทำไมทำไมถึงไม่ยอมส่งหลักฐานที่ว่านี้ให้กับศาลจนถูกตัดสินนะคะว่ามีความผิดและกำลังจะถูกสั่งปรับด้วยค่ะแน่นอนนะคะว่าความน่าเชื่อถือแล้วก็เสียงเชียร์จากสังคมที่เดิมเนี่ยต่างเห็นใจฝ่ายหญิงลดลงเรื่อยๆค่ะในขณะเดียวกันนะคะการยืนยันปฏิเสธประเด็นนี้ของหวังลี่หงนะคะแล้วก็หญิงสาวที่ถูกกล่าวหาพร้อมกันกับเขาก็ได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่เพียงเท่านั้นนะคะในเอกสารของศาลนิวยอร์กค่ะที่มีการเปิดเผยล่าสุดผู้พิพากษานั้นยังอนุมัตินะคะให้หวังลี่หงมีสิทธิ์ที่จะได้พบลูกๆหลังจากที่ฝ่ายอดีตภรรยาพยายามคัดค้านมาโดยตลอด โดยคู่นี้นะคะคบหากันมาตั้งแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุ สิบหก ปียังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะซึ่งขณะนั้นเนี่ยหวังลี่หงอายุ ยี่สิบหก ปีและทั้งสองคนทั้งสองครอบครัวเนี่ยสนิทสนมกันเป็นอย่างดีแต่ว่าการคบหากันไม่มีการเปิดเผยกับคนนอกจนกระทั่งมาแจ้งข่าววิวาห์สายฟ้าแลบค่ะเมื่อปี สองพันสิบสาม หรือว่า สิบเอ็ด ปีหลังจากที่เริ่มเดทกันก่อนที่กลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะฝ่ายชายนั้นจะแจ้งข่าวเตียงหักแล้วก็กำลังจะยื่นเรื่องหย่าปิดฉากชีวิตคู่ แปด ปีจนเกิดเป็นประเด็นดราม่าฉาวโฉ่ถูกอดีตภรรยาแฉยาวเป็นหางว่าวนะคะเราก็ต้องต่อสู้แย่งสิทธิการเป็นผู้ปกครองลูกมาจนถึงกระทั่งตอนนี้เลยล่ะค่ะ ต้องติดตามกันยาวๆจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเนี่ยโอ้โหถูกดราม่าถล่มแบบหนักมากจนเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
อืม อืม
คือไม่มีแม้กระทั่งบอดี้การ์ดติดตัวไปไหนมาไหนคนก็ไม่กรี๊ดกราดแล้วจากการที่ผู้หญิงได้โพสต์ข้อความต่างๆสิบหน้าสองครั้งยี่สิบหน้านะคะ
ใช่ไหมเออแต่คราวนี้ก็อ่ะอย่างที่บอกกระแสตีกลับประมาณหนึ่งอะนะครับ
อืม ใช่